ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่พาคุณก้าวสู่อนาคตของยานยนต์ทุกครั้งที่รีวิว วันนี้จอดอยู่ตรงหน้าเราคือ Caterpillar Pickup Truck ปี 2026 สีขาวสะอาดรถกระบะคันแรกจากแบรนด์รถแมคโครในตำนานอย่าง Caterpillar ที่คนไทยคุ้นชื่อบนไซต์ก่อสร้าง แต่นี่คือการผสมผสาน DNA งานหนักเข้ากับวิศวกรรมไฟฟ้าอัจฉริยะอย่างแท้จริง ภารกิจของเราคือพาคุณสำรวจดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีการใช้งานและเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้จึงเหมาะทั้งสำหรับงานบรรทุกในไทยและทริปผจญภัยสุดสัปดาห์ เริ่มจากภายนอกเส้นสายดุดันสื่อถึงสายเลือดเครื่องจักรชัดเจน กระจังหน้าดำด้านกว้างพร้อมโลโก้ Cat สแตนเลส backlight สีอำพันไฟหน้า LED ทรงบางคมกริบซุ้มล้อสี่เหลี่ยมพร้อมช่องระบายอากาศจริง สีขาวเคลือบนาโนเซรามิกทนแดดทะเลไทย ฝากระโปรงนูนซ่อน heat exchanger แบตเตอรี่ และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเคลือบกันสนิมพร้อม rock slider พับเป็นบันไดขึ้นลงได้ สปาร์คหรูที่เซ็นทรัลเวิลด์และยังลุยไร่สับปะรดประจวบได้สบาย ห้องโดยสารจับทีมก่อสร้างมาผสานเล้าผู้บริหาร เบาะหนังวีแกนสีขาวเทาตัดด้ายเหลือง Cat พื้นพรมาลายตีนตะขาบทำจากพลาสติกทะเลรีไซเคิล พวงมาลัยฐานตัดหุ้มโพลียูรีเทน แป้นขวาปรับแรง regen แป้นซ้ายเปิดระบบกันส่ายเทรลเลอร์ หน้าจอคนขับ 10 นิ้วลอยเหนือคอนโซลแสดงระยะแรงบิดและแรงดันลมยางทั้งรถกับเทรลเลอร์ จอกลางแนวตั้ง 14 นิ้วรัน Cat Smart Link OS เมนูไทยอังกฤษจัดกลุ่มโหมดขับช่วงล่าง และพลังจ่ายไฟให้เครื่องมือใช้งาน ระบบขับเคลื่อน eAXL มอเตอร์คู่ 480 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตร เร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง 5.4 วินาทีแม้บรรทุกทุเรียนเต็มคันแบต LFP 140 กิโลวัตต์ชั่วโมง ใต้เฟรม ladder frame เสริมอลูวิ่งจริง 580 กิโลเมตร ไม่บรรทุกถ้าบรรทุก 1 ตันยังได้ราว 460 กิโลเมตร ชาร์จเร็ว DC 250 กิโลวัตต์ 10-80% 30 นาทีที่หัวชาร์จ EGAT Ultra High Charge บ้าน AC 11 kW ข้ามคืนน้ำมันหล่อเย็นแบตใช้สูตรเดียวกับรถเหมือง Cat ระยะ service 50,000 กิโลเมตร เปลี่ยนแค่ไส้กรองและน้ำยาหล่อเย็น ช่วงล่างถุงลมปรับอัตโนมัตินั่งต่ำลดแรงต้านบนทางด่วนยกสูง 40 มิลลิเมตร ลุยน้ำคลองฝนร่วนลง 50 มิลลิเมตร ให้ผู้สูงอายุขึ้นง่ายด้านหลัง multi-link พร้อมคานกันโคลงตัดต่อไฟฟ้า เบรกเซรามิก 6 ลูกสูบหน้า 4 ลูกสูบหลัง regen ครอบคลุม 80%ลดฝุ่นเบรกยืดอายุผ้าเบรก 200,000 กิโล ด้านบรรทุกกระบะคอมโพสิตรับน้ำหนัก 1,200 กิโลกรัม พื้นบุแผ่นโพลิเมอร์รีไซเคิลจากถุงปูน ผนังมีรางล็อกพร้อมปลั๊ก 12V และ 220V 3 กิโลวัตต์จ่ายไฟให้เครื่องเชื่อมปาร์ตี้ริมหาดฝากระบะเปิดนุ่มพร้อมบันไดพับในตัว พ่วงหางหงได้ 4.5 ตันชุดโปรทาวมีเรดาร์ 5 จุดคุมแรงมอเตอร์แยกล้อแก้ส่ายในลมแรง เทคโนโลยีเสริมด้วย Cat Vision 360 กล้อง 8 ตัวต่อภาพนกมุมสูงส่งมือถือได้ กล้องหน้าบันทึกเหตุการณ์ขึ้นคลาวด์ผู้ช่วยเสียงเข้าใจแสลงไทย ร้อนจัง รถลดอุณหภูมิ 2 องศา อัพ OTA รายไตรมาสเพิ่มฟีเจอร์เช่น Cruise Off-Road 5 กิโลเมตร ชั่วโมง ให้โฟกัสพวงมาลัย ความปลอดภัยชุด Caterpillar Hardware Safety Suite มีเบรกฉุกเฉินหน้าหลังตรวจจับจักรยานระบบเบรกเมื่อมีรถตัดท้ายกล้องอินฟราเรดจับควายตอนกลางคืน ถุงลม 8 ใบรวมถุงหลังคาโครงเหล็กแรงดันสูงรอบห้องโดยสาร มาตรฐานม้วนคว่ำสหภาพยุโรป ต้นทุนต่อกิโลเมตร ชาร์จกลางคืน TOU ราว 1 บาทค่าบำรุง 5 ปีต่ำกว่าดีเซล 40%ราคาขาย 1.99 ล้านบาทรับประกันรถ 5 ปีไม่จำกัดระยะแบต 8 ปี 200,000 กิโลแถมเครดิตชาร์จเร็ว 15,000 บาท สรุปรถกระบะไฟฟ้า Caterpillar ปี 2026 สีขาวคันนี้ผสมเสน่ห์สายลุยกับความเงียบทันสมัย เหมาะทั้งธุรกิจทัวร์ผจญภัยขนส่งหนักหรือคนรักกระบะที่อยากเปลี่ยนค่าน้ำมันเป็นค่าไฟ ดูหรูจอดหน้าโรงแรม กรุงเทพมหานครแต่ยังลุยไซต์งานก่อสร้างได้อย่างแท้จริง ถ้าคลิปนี้จุดประกายไอเดีย EV ให้คุณกดไลค์ฝากคอมเมนต์และกดติดตามพร้อมกระดิ่ง Auto Vibe แล้วพบกับรถไฟฟ้ารุ่นถัดไปที่จะเปลี่ยนถนนไทยให้สะอาดและเงียบขึ้น แล้วเจอกันคลิปหน้าเดินทางปลอดภัยครับ